ครับผมชื่อกิฟต์นะครับ ผมเปิดร้านของตัวเองครับ ร้านของผมก็จะซื้อกินซื้อใช้บอกต่อมีรายได้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เกี่ยวกับระบบขั้นตอนการดำเนินการสินค้าหรือผลกำไร บริษัทแม่จะเป็นเป็นเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด การเริ่มต้นธุรกิจก็แค่ใช้เงินเพียง เก้าร้อย บาทในการสมัครนะครับ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อการสมัครต่ออายุนะครับ เอ่อถ้าตกไปแล้วค่าแฟรนไชส์ก็วันละ สอง บาทนะครับ เพียงแค่คุณสั่งสินค้าในร้านราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปก็จะส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ถ้าคุณมีฐานลูกค้าเยอะก็จะมีรายได้ ก็จะมีการก็จะได้กินฟรีครับ ก็จะได้ใช้สินค้าฟรีนะครับ สินค้าของผมมาปลอดภัยในระดับสากลนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมครับ เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ เพียงคุณชวนคนนะครับ มาชวนคนที่คุณรู้จักญาติสนิทมิตรสหาย มาร่วมซื้อร่วมลงทุนกับคุณในในการเปิดร้านในครั้งนี้นะครับ เอ่อคุณก็จะมีรายได้กลับคืนมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของผมนะครับ อาจจะสะดุดบ้าง ไม่สะดวกบ้าง ผมก็ขออภัยครับ ผมก็ขอแนะนำตัวครับ ผมชื่อกิฟต์นะครับ สวัสดีครับ